สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่อง YouTube นะคะ Ford วี อาร์ นะคะ เช่นเดิมเลย และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ลูกหมูก็พานะคะเจ้ารุ่น สี่ ประตูนะคะ XLT นะคะ รุ่นขายดีนะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะมาให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังหาข้อมูลนะคะอยากจะได้แบบแต่งรถนะคะที่สวยนะคะ แนะนำนะคะให้ดูคลิปนี้เลยค่ะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกหมูจะพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้เขาแต่งอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ อ่านี่นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น สี่ ประตูนะคะ รุ่น XLT ค่ะ เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เกียร์นะคะ หก สปีดนะคะ ออโต้นะคะ เป็นขับสองนะคะ ยกสูงนะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร นั่นเองค่ะ อ่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ แต่งแบบนี้เดี๋ยวลูกหมูพาไปชมว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกหมูก็จะใส่นะคะ เป็นชุดกันชนหน้านะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่า ชิ้นแรกเลยค่ะ ก็คือกระจังหน้านะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ก็คือให้ตัดกับสีดำเงากับตัวรถนะคะ คือกระจังหน้านะคะ จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายสีด้วยกัน ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกสีขาวสีดำสีแดงนะคะ บอกลูกหมูลูกหมูจัดให้เลยค่ะ มาพร้อมนะคะ ไฟสามจุดแบบนี้นะคะ ไฟเนี่ยใส่เพื่อให้เราเนี่ยวิ่งตอนคืนแล้วดูสวยงามนะคะ หรือใครบอกว่าไม่ชอบไฟสามจุดเอาออกได้ไหมได้ค่ะ ใส่แต่กระจังหน้าไปได้ค่ะ อ่า แล้วก็นี่นะคะ ด้านนี้เลยเป็นกันชนหน้านะคะ ต้องบอกว่าเป็นเนื้อ เอ บี เอส นะคะ เนื้อเดียวกับ อ่า วัสดุโรงงานหรือว่าเนื้อเดียวกับกันชนหน้าเดิมของเขานั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะก็อ่าเป็นไฟตัดหมอกของรุ่น XLT ใช่ไหมคะ แต่ว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยของแต่งเนี่ยเขาตรงรุ่นก็จะเว้าให้มีไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์หนึ่งนะคะ ที่บอกว่าอันนี้คือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็คือสัญลักษณ์นะคะไฟตัว C ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จะมีแบบนี้นะคะ ก็คือแบบอ่าทั่วไปที่ลูกค้าใส่นะคะ แล้วก็อีกซีรีส์หนึ่งนะคะ คือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเองค่ะ แตกต่างกันที่ไฟตัว C นะคะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะ แค่นั้นเองค่ะ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟแวบๆแวบๆนี้ส่วนเข้าไปในกล้องไหมคะ ต้องบอกว่านี่นะคะ เสริมหล่อนะคะด้วยไฟนะคะ Mustang ค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกหมูเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะทุกคน ก็จะเห็นว่าเป็นวิ่งครีบฉลามสามขีดแบบนี้นะคะ มาพร้อมนะคะ ไฟ Daylight ตรงนี้นะคะ วิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าพอลูกค้าสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวลูกหมูสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ และนี่นะคะก็ตอนที่สตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟจะขึ้นเป็นระบบแบบนี้นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สาเหตุที่ลูกหมูเนี่ยไม่ได้เปิดให้ดูไฟแบบนี้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าเราถ่ายคลิปไปเนี่ยแล้วถ้าเปิดเครื่องยนต์เนี่ยมันจะแทรกได้ทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะเกิดเสียงรบกวนได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือไฟมัสแตงนะคะอ่าเขาเรียกว่าเป็นการเสริมเข้าไปค่ะ แต่ว่ายังใช้นะคะโคมเดิมอยู่ก็คือไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์ของรุ่น XLT นั่นเองนะคะ และอย่างที่บอกค่ะ ไฟหน้าของรุ่น XLT นะคะเดิมๆของเขานะคะ สามารถเลือกนะคะแบบออโต้หรือว่าสามารถเลือกเปิดปิดอัตโนมัติได้อีกค่ะอ่าแล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบนะว่าลูกค้าจะใส่เสริมเติมแต่งไหมนะคะ ข้อดีของไฟมัสแตงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้เวลาเราใช้ในกลางคืนเนี่ยส่องสว่างในเวลากลางคืน แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเวลากลางคืนเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นคือสกู๊ปเนี่ยมีด้วยกันหลายแบบนะ
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าสกู๊ปเตี้ยสกู๊ปทรงสูงนะคะ แล้วก็ที่นิยมก็คือสกู๊ปทรงฟิตนะคะ แต่ว่าลูกค้าขอบอกว่าขอเป็นรูปม้าได้ไหมนี่นะคะ จะมีสองแบบนะคะ รูปแรดกับรูปม้า แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเลือกรูปม้านะคะ แบบนี้ทำเป็นสีดำด้านดำเงานะคะ ใส่ให้รถดูดุขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันด้านข้างนะคะ ว่าคันนี้เขาพิเศษยังไง นี่นะคะอ่ะกล้องลองแพนไปแนวๆนี้ก่อนเห็นไหมคะ คันนี้นะคะ ลูกหมูแต่งให้นะคะ เป็นชุด wide body นะคะ ชุด wide body เนี่ยมีลักษณะยังไงนะคะ ลูกค้าลองดูนะคะ ตัวนี้นะคะข้างขวาข้างซ้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยมันจะทำให้รถดูใหญ่ขึ้น ก็คือเนี่ยถอดทั้งชิ้นเนี่ยตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เสริมให้ลูกค้าใหม่เลย มันจะทำให้รถเนี่ยดูออฟโรดมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่าในเรื่องกรณีที่รถหนักขึ้นเนี่ยอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องมีความกินน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าสวยก็จัดไปเลยค่ะอ่ามาดูด้านข้างค่ะ ชุดล้อเนี่ยเป็นชิ้นส่วนหรือว่าชุดเดียวกันกับชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็นเรียบแบบนี้นะคะ ทรงโป่งหกนิ้วนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบหมุดนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ใส่ให้รถดูใหญ่แล้วก็ออฟโรดมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัดมาที่ล้อนะคะ บางคนบอกว่าทำไมล้อคันนี้มันใหญ่ๆยางใหญ่ๆ คือปกติแล้วอะค่ะ ล้อแม็กเนี่ยลูกหมูใส่ให้เป็นขอบ สิบหก เดิมๆของ XLT น่ะจะเป็นขอบ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แต่ว่าทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ เป็นใส่แม็กขอบ สิบหก นะคะ ลายยอดนิยมแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ แม็กเนี้ยยอดนิยมมากๆเลย แล้วก็สวยถูกใจลูกค้าเลยค่ะ ตัดมาที่ยางนะคะ ยางรุ่นนี้เป็นยางฮันคุกนะคะ คือยางเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกเป็นยี่ห้อฮันคุก ฟาเคนนะคะ หรือว่าแม็กซิสนะคะ เพราะว่ายางประเภทนี้นะคะ เป็นแบบออฟโรดนะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่ลูกหมูนิยมแถมให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าพิเศษนะคะ ขนาดนะคะ ลูกหมูเลือกให้เป็น สองหกห้า นะคะอ่า แก้มนะคะ ให้ใส่เป็นแก้ม เจ็ดห้า นะคะ แก้ม เจ็ดห้า เนี่ยจะทำให้ยางเนี่ยหน้าเนี่ยดูกว้างขึ้นนะคะทำให้ล้อเนี่ยดูใหญ่มากๆเลยค่ะอ่าแล้วก็ต้องบอกว่าลูกหมูนะคะ เลือก เอ ที สอง ให้ลูกค้านะคะ หรือว่า All Terrain นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นนะคะขับในเมืองนะคะ หรือว่าออฟโรดนะคะ เราดูกันยังไงว่าเป็น เอ ที สอง ตรงนี้สังเกตง่ายๆค่ะ จุดต่อไปก็คือถ้าดอกยางลงมาตรงนี้นะคะ สามารถลุยออฟโรดได้นะคะ แต่ถามว่าในกรณีใช้งานนะคะ จะมีเสียงเวลาวิ่งหรือเปล่า ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ดังมากนะคะ อันนี้ต้องบอกลูกค้าตรงๆเลย แต่ใส่เพื่อความสวยงามลูกค้าก็ทนได้ค่ะ ดังนิดหน่อยไม่เป็นไรก็ด้านนี้นะคะ ลูกหมูใส่เป็นครอบนะคะ เบ้ารองมือจับนะคะ อ่าแต่ว่าเป็นยี่ห้อไลโน่นะคะ หรือว่ายี่ห้อฟิตยี่ห้อเดียวกับสกู๊ปหน้าที่ลูกหมูใส่ให้ลูกค้านะคะ ข้อดีต้องบอกว่าดีกว่าอ่าครอบหรือว่าเบ้ารองทั่วไปไหม ก็นี่เลยค่ะ เนื้องานตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ก็คือจะเนี้ยบมากๆเลย วัสดุนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ อ่า แล้วก็ราคาแตกต่างกันไป อันนี้ก็จะราคาสูงนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าชอบลูกหมูจัดให้ได้อยู่แล้วค่ะ ใส่สี่มุมให้ลูกค้าเลย คิ้วกันสาดนะคะ ใส่ให้เวลาที่ลูกค้าเนี่ยอ่าขี่ลุยฝนเนี่ย ถ้าเรามีคิ้วกันสาดกันไว้เนี่ย น้ำฝนหรือว่าอะไรมันจะไม่เกาะตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ใส่คิ้วกันสาดนะทุกคน พอฝนตกลงมามันจะเกาะตรงนี้ทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นนะคะ อ่า มันอาจจะเป็นสิ่งจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็สำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะ มาต่อกันด้วยราวหลังคานะคะ ราวหลังคารุ่นนี้นะคะ เดิมๆเนี่ยราวหลังคาไม่มีมาจากโรงงานนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกหมูติด สาม เอ็ม ให้ลูกค้านะคะ แต่ต้องบอกว่าติดเพื่อความสวยงามค่ะ ไม่สามารถโหนหรือว่าติดแหลกหลังคานะคะ ได้นะคะ มาต่อกันด้วยบันไดข้างนะคะ บันไดข้างเนี่ยลูกหมูนะคะ ใส่ให้แบบนี้สวยๆนะคะ เป็นแบบแรปเตอร์นะคะ แต่ว่าวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นต้องบอกว่าคนละเนื้องานกับของแรปเตอร์แท้ๆนะ แต่ถามว่าการลื่นได้ดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อทรายนะคะ อ่า ประมาณนี้ใส่เพื่อความสวยงามออฟโรดมันต้องจัดเต็มทั้งคันค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ลูกหมูแถมสติกเกอร์ให้ลูกค้าเล็กน้อยนะคะ เป็นแบบแรปเตอร์เพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบเต็มคันรอบคันหรือด้านหลังยังไงก็ได้นะคะ แต่บางคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันนะคะ ลูกหมูก็นี่ติดแบบน้อยๆ แบบแต่เท่แบบนี้นะคะ เขียนว่าแรปเตอร์แบบนี้นั่นเองค่ะ roll bar นะคะ ที่ลูกหมูแถมให้เนี่ยจะเป็น roll bar นะคะเหล็ก Outlander ตรงนี้ยอดนิยมนะคะ ต้องบอกว่าคนเนี่ยค่อนข้างอ่าลูกค้าเนี่ยที่ออกรถไปเนี่ยใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยค่ะ เพราะว่าเขายึดกับกระบะ liner เดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตลองโยกให้ลูกค้าดูอ่านี่เห็นไหมคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะ ด้านหลังเห็นไหมคะ อันนี้เป็นของเดิมของลูกค้านะคะ ลูกหมูก็คืนให้ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างกันชนหน้าด้านซ้ายด้านขวานะคะ ลูกหมูก็คืนให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ แต่ถามว่าบางเคสนะคะ อันนี้ต้องพูดตรงๆบางเคสนะ ลูกค้าบางคนไม่ได้คืน อันนี้แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะ turn ไหม ถ้า turn เนี่ยราคาของแต่งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะถูกลงแล้วแต่การตกลงกับลูกค้านะคะ บางคนอย่าซีเรียสนะว่าทำไมไม่ได้ของเดิมคืนนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านหน้าจัดไฟหน้ามัสแตงไปแล้วด้านหลังพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใส่ไฟท้ายนะคะ ตัว J นั่นเองค่ะ ไฟท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามีด้วยกันนะคะ หลายรูปแบบอาจจะเป็นไฟท้ายตัว J ตัว C นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกหมูจัดให้แบบรมดำนะคะ ก็คือเป็นครอบดำแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใส่ไฟท้ายตัว C หรือตัว J แบบนี้นะคะ จะใส่ครอบไฟท้ายไม่ได้นะคะ อันนี้ก็อ่าเป็นความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มาต่อนี่นะคะ ฝาครอบกระบะท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกหมูใส่ให้เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ใช้ปกติเนี่ยรุ่น XLT เนี่ยเขาจะมีแต่เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ เขาจะไม่มีกล้องแต่ว่าลูกหมูติดเสริมให้ลูกค้าด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็อ่าเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าไปด้วย อันไหน safe ได้ก็ safe นะคะอ่าแล้วก็นี่นะคะกันชนหลังค่ะนะคะ ลูกหมูใส่ให้เป็น จี ดี ดี นะคะ ตรงนี้สวยงามมากๆเลยทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็สามารถนี่นะคะลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันนะคะ ลูกหมูใส่ห่วงให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีดุ้นลากเรือตรงนี้ด้วยนะคะ ทำไมถึงใส่กันชนท้าย จี ดี ดี กันชนท้ายเนี้ยสามารถใส่กับ wide body ได้ ต้องบอกว่ารุ่นไหนนะคะ หรือว่าคันไหนที่ใส่ wide body นะคะ ต้องใส่กันชนท้าย จี ดี ดี หรือว่า Hammer เท่านั้นนะ แบรนด์อื่นเท่าที่ลูกหมูอ่าแถมหรือว่าติดให้ลูกค้ามานะอ่าถ้าแบรนด์อื่นเนี่ยกันชนแบรนด์อื่นเนี่ยจะใส่กับ wide body ไม่ได้นะ มีแค่ สอง รุ่นเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชอบคลิปรีวิวนะคะ รุ่น XLT คันนี้ของลูกหมูไหมคะ ถ้าใครนะคะอยากจะแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ รุ่นไหนนะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า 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 ศูนย์ ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมูขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า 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 ศูนย์ ได้เลยค่ะ เซลล์ลูกหมูยินดีให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ